สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีหนึ่งเมนูที่ผมจะทำและผมค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะผมไปสั่ง ปูอลาสก้ามา แต่ผมก็อยากจะทำแบบไทยๆนะครับ ผมไม่อยากทำแบบฝรั่ง ผมก็เลยจะเอาปูอลาสก้าเนี่ยมาทำเป็นแกงปูใบชะพูนะครับ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนผสมอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูเลยครับ นี่นะครับ ส่วนผสมก็นี่เลยครับ ปูอลาสก้าที่ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวนี้สั่งง่ายๆเลยนะครับ Delivery มีมาส่งเราถึงบ้านเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ตลาดก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะ เพื่อนๆลอง search หาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ แล้วก็ เครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงพริกเนี่ยผมพยายามที่จะหาแบบใต้ๆเลยนะครับ วันนี้อยากกินรสชาติแบบใต้ๆ แล้วก็ใบชะพู นะครับ ส่วนผสมก็มีอยู่ สามสี่ อย่างนี่เองนะครับ แล้วก็กะทินะครับที่ผมจะ เอามาผัด นี่นะครับนี่นะครับ แต่วันนี้เราจะใช้ลองวิธีที่เราไม่อยากให้กะทิแตกมันนะครับ เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะครับ เพราะว่าผมว่าเท่าที่ผมจำได้เนี่ย ผมเคยเห็นแม่ผมทำเนี่ย แม่ผมไม่ได้ รอให้เครื่องแกงแตกมันนะครับ ผมก็ใส่เลยนะครับ แล้วก็ทำน้ำแกง เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ใช้แส้ ตีให้เครื่องแกง กระจายทั่วๆก่อนนะครับ สีมาแล้วครับ สีมาแล้ว ถ้าเป็นแกงใต้ก็จะต้องเผ็ด ร้อนนะครับ จัดจ้าน รสชาติต้องจัดจ้านนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทำก็ไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้นะครับ แล้วที่ <laughs> ไม่แล้วที่ แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบครับ ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะข้นนะครับ เพราะว่าเครื่องแกงเราเยอะ ผมก็จะเพิ่มกะทิลงไปหน่อยนะครับ ถ้าเราทำเองที่บ้านเนี่ย มันก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าเราจะใส่ กะทิเพื่อให้ข้นหรือว่าไม่ให้ข้นนะครับ ใต้ใต้ใต้ก็จะออกข้นหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับข้นมากนะครับ ตอนนี้เรารอให้เครื่องแกงเราเดือดแล้วผมก็จะปรุงรสแล้วนะครับ ปรุงรสก็มีแค่สองอย่างเองครับ น้ำตาลกับน้ำปลานะครับ นี่ผมก็จะใส่ น้ำตาลนะครับ แต่ว่าผมใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆปรุงไปก่อนนะครับ ว่ารสชาติเราประมาณไหน นะครับ อย่าเพิ่งแบบ ทีเดียวนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ใช้ประมาณสัก หนึ่งทัพพีนะครับ นี่นะครับ เกือบลืมครับ เกือบลืมเพื่อนๆ ผมจะเพิ่ม ดีปลีแล้วก็ขมิ้นเพื่อเพิ่มความจัดจ้านของแกงเราอีกหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะจัดจ้านประมาณไหนนะครับ อันนี้ต้องไปตำก่อนนะครับ ไม่ใช่ใส่ทั้งก้อนอย่างนี้ครับ นิดเดียวนะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ นิดเดียวนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตอนนี้รสชาติได้แล้วนะครับ ผมจะ เพิ่มกะทิลงไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยสุกแล้วผมก็จะใส่ใบชะพูนะครับ นี่นะครับ อุ้ย ผมก็จะหั่นให้มันเล็กๆนะครับ ใส่ใบชะพูไปแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะใส่ ปูลงไปแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับ แกงปูอลาสก้าใบชะพู ครับ ขอชิมปิดท้ายอีกสัก รอบนะจ๊ะ นี่ เอาเข้มๆเลยเข้มๆเลยเข้มๆเลย โอ้ ได้รสชาติที่เราต้องการเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมแกงปูพร้อมเสิร์ฟ นี่นะครับแกงปูเรา เสร็จเรียบร้อยครับผมแกงปูผมนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะทำได้นะครับผมว่าผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับให้ไปลองทำดูด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราน่าจะทำกินกันที่บ้าน เรียนรู้แล้วก็ เรียนที่จะทำมันไปนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่ช่อง James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับและผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะครับ